ทัวร์ลงแม็กอลิสเตอร์และก็มาร์ติเนสและประเด็นคูมันบ่นว่าไรอันกราเฟนแบร์กนั้นขี้เกียจส่วนเคซ่าปฏิเสธในการเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีเป็นเพราะว่าเขานั้นต้องการเรียกความฟิตของตนเองกับลิเวอร์พูลก่อนในปีนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันดีกว่านะครับก็หลังจากเกมพรีเมียร์ลีก3เกมนั้นได้จบไปตอนนี้นะครับก็เข้าสู่โหมดทีมชาติแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะครับนักเตะหลายคนนั้นก็ไปแข่งทีมชาติกันนะครับแต่นักเตะคนใหม่ของพวกเรานะครับอย่างเฟเดริโกเคียซ่านั้นล่าสุดเพิ่งทำการปฏิเสธนะครับสำหรับโค้ชทีมชาติอิตาลีสำหรับสปาเลตตินะครับที่ขอจะไม่ติดทีมชาติอิตาลีในช่วงสัปดาห์ทีมชาตินี้เนื่องจากว่านักเตะนั้นนะครับเพิ่งย้ายมาลิเวอร์พูลก็อยากจะปรับตัวนะครับกับต้นสังกัดใหม่เป็นเพราะว่าอย่างที่เรารู้แหละว่าเคียซ่านั้นเนี่ยไม่ได้มาซ้อม pre-season กับลิเวอร์พูลเพราะว่าเพิ่งย้ายมาจึงทำให้เขาคิดว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่เขานั้นนะครับจะปรับสภาพความฟิตของตนเองให้กลับมาฟิตเพื่อลงสนามได้เร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้เพราะว่ากับยูเว่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงตัวจริงเลยถูกไหมและนะครับเคียซ่านั้นต้องการนะครับให้ตนเองนั้นเนี่ยเข้ากับระบบอาร์เนอร์สลอตให้ได้มากที่สุดจึงทำให้เขานั้นนะครับก็ทำการพูดคุยนะครับกับสปาเลตติแล้วว่าขอได้ไหมนะครับขอไม่ลงทีมชาตินะครับในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งดูเหมือนว่านะครับทุกฝ่ายเลยนะครับก็รู้สึกโอเคกับการตัดสินใจครั้งนี้นะครับก็เห็นด้วยนะครับที่เคียซ่านั้นต้องฝึกซ้อมเรียกความฟิตของตนเองนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งโอกาสที่เคียซ่านั้นจะได้ลงในเกมแรกนะครับเดากันว่านะครับคงไม่ใช่เกมพรีเมียร์ลีกนะน่าจะเป็นเกมคาราบาวครับที่เจอกับเวสต์แฮมนั่นแหละในอีก3สัปดาห์ข้างหน้าเราก็ต้องรอดูแหละครับว่าเคียซ่านั้นนะครับถ้าได้ลงเล่นจริงๆแล้วนะครับจะสามารถเข้ากับระบบอาร์เนอร์ได้หรือเปล่าโดยในตอนนี้นะครับเขาขอฟิตซ้อมอย่างหนักเลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกเข้าใจในตัวนักเตะนะกรณีนี้เคยเกิดขึ้นกับกราเฟนแบร์กแล้วกราเฟนแบร์กตอนย้ายมาลิเวอร์พูลใหม่ๆก็ทำการปฏิเสธทีมชาติด้วยเช่นกันแต่ในตอนนั้นเนี่ยคูมันเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้นะครับก็เกิดการทะเลาะกันแล้วก็ drop กราเฟนแบร์กไปช่วงนึงแต่ทางด้านของเคซ่านั้นเข้าใจกับโค้ชอิตาลีดีนะครับก็เลยโอเคในจุดนี้นะครับก็ไม่ได้เกิดประเด็นดราม่าอะไรแล้วก็มีประเด็นนะครับเกี่ยวกับความคิดเห็นนะครับของเมลิซ่าเรดดี้นะครับเกี่ยวกับเคียซ่าว่าเคียซ่านั้นจะสามารถเล่นในระบบของอาร์เนอร์ได้หรือเปล่านะครับโดยเธอก็คิดแหละครับว่าทางด้านของเฟเดริโกเคียซ่านั้นเนี่ยสามารถเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเผลอๆเล่นดีกว่าตอนอยู่ยูเว่เสียอีกซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนนั้นเกิดคำถามนะครับเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการทำประตูของเขาที่ต่ำแต่อย่าลืมว่าอาร์เนอร์นั้นรู้ดีว่าจะพัฒนานักเตะอย่างเคซ่าขึ้นมาได้อย่างไรโอเคแหละเคซ่านั้นเคยบาดเจ็บหนักจากที่ก่อนหน้านี้เขาคือนักเตะระดับท็อปแต่อย่าลืมว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับฟานไดค์ก็เคยบาดเจ็บหนักบริเวณเดียวกันกับเขาและตอนนี้เขากลับมาแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นแล้วเชื่อว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผู้จัดการทีมคนไหนเนี่ยไม่ต้องการในตัวของเขาโอเคฝั่งยูเว่นั้นอาจจะไม่ต้องการตัวของเขาด้วยระบบและสไตล์การเล่นแต่เชื่อว่าอาร์เนอร์นั้นเนี่ยต้องการเขาอย่างแน่นอนและเขานั้นจะสามารถทำได้ดีแน่ๆภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์และลิเวอร์พูลนั้นจะได้ประโยชน์อย่างสูงเลยในการคว้าตัวเข้ามาอย่างแน่ๆแต่ประเด็นดราม่านั้นเนี่ยมันดันไปลงที่ไรอันกราเฟนแบร์กนะครับอย่างที่เรารู้แหละครับว่าคูมันก่อนหน้าเนี่ยก็คือตำหนิกราเฟนแบร์กมาโดยตลอดเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่เขาเลือกที่จะไม่เล่นในทีมชาติก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ล่าสุด ถึงแม้ว่ากราเฟนแบกนั้นจะโชว์ฟอร์มดีก็ตามทีนะครับจึงทำให้นะครับคูมันก็เลยเรียกนะครับกราเฟนแบกเนี่ยกลับมาติดทีมชาติจริงๆเนี่ยบอลยูโรก็ติดนะแต่ไม่ได้ลงเล่นเลยอยู่ในฐานะตัวสำรองโดยคูมันนั้นก็ได้พูดเกี่ยวกับกรณีของกราเฟนแบกโดยบอกแล้วว่าเขานั้นติดตามผู้เล่นฮอลแลนด์ทุกคนเลยว่าแต่ละคนนั้นมีพัฒนาการที่ดีอย่างไรบ้างโดยเขาก็บอกแล้วว่านะครับเขาคิดว่าและกราเฟนแบกในตอนนี้ถือว่าพัฒนามาได้ยอดเยี่ยมเลยเราได้เห็นเขาเล่นเนี่ย3เกมที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในตอนนี้เขานั้นได้ก้าวข้ามตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเขาได้รับโอกาสและสามารถคว้ามันเอาไว้ได้ถือว่าเขาทำได้ดีเลยนะได้ออกสตาร์ทเร็วกว่านักเตะทีมชาติคนอื่นอีกบางทีแล้วเขาน่าจะต้องรู้แล้วแหละว่าเขาต้องเล่นแบบไหนแต่แน่นอนที่ผ่านมานั้นผมมองเห็นศักยภาพของเขาเนี่ยที่มันเหลือล้นเหลือเกินละสำหรับไรอันแต่ผมก็ดีใจนะในท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถพัฒนาจุดด้อยของตัวเองขึ้นมาได้ผมมองเห็นศักยภาพในตัวเขามาโดยตลอดเลยก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าเขาเนี่ยขาดสมาธิเป็นสิ่งที่เขานั้นต้องปรับปรุงและท้ายที่สุดแล้วผมก็หวังว่าเขานั้นเนี่ยจะมีความกระตือรือร้นไม่ขี้เกียจเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยคงเป็นเรื่องที่ดีก็เอา feel แบบว่าแซะๆในตัวของไรอันด้วยนั่นแหละครับแต่ผมก็เชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับฟอร์มของไรอันกราเฟนแบกดีแบบเนี้ยยังไงคูมันนั้นก็ต้องให้ลงแน่นอนไม่ใกล้ก็ไกลนี้นะครับเพราะตอนนี้นะครับฮอลแลนด์นั้นมันเป็นช่วงผลัดใบจริงๆหลังจากที่บอลยูโรนั้นล้มเหลวเชื่อว่านะครับตอนนี้พวกเขานั้นนะครับก็ต้องพยายามผลัดใบนักเตะให้นักเตะนั้นสามารถก้าวขึ้นมาได้ในระดับสูงของทีมชาติแล้วก็ไปที่ประเด็นดราม่าต่อไปนะครับประเด็นดราม่านะครับของลิซันโดมาร์ติเนสกับแม็กอลิสเตอร์นะครับแน่นอนว่าเกมแดงเดือดเพิ่งจบไปใช่ไหมแล้วก็นะครับมาร์ติเนสนะเนี่ยที่อยู่แมนยูก็แพ้ลิเวอร์พูลไป3-0 และในตอนนี้พวกเขานั้นก็เข้าแคมป์ทีมชาติกันปรากฏว่าก็มีรูปคู่ของทั้งสองคนแม็กอลิสเตอร์นะครับกับมาร์ติเนสโดยทั้งสองคนนั้นก็ยิ้มแฉ่งกันเลยนะครับปรากฏว่าแฟนผีนั้นรุมด่านะครับในตัวของมาร์ติเนสว่าไอ้คนทรยศนะครับเช่นนะครับก็บอกแล้วว่าเราเพิ่งแพ้เจ้านั่นไป 3-0 นะยังมาอัพรูปคู่เจ้านั่นอีกเหรอนายเนี่ยมันเป็นคนทรยศนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เกิดประเด็นดราม่าทัวร์ลงนะครับมาร์ติเนสซึ่งถ้าถามผมส่วนตัวนะผมว่าอันนี้เนี่ยมันก็รุนแรงเกินไปหน่อยนะครับอย่าลืมว่า2คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนทีมชาติกันในท้ายที่สุดแล้วเกมจบบอลจบแล้วนะครับก็ควรจะจบกันไปนะครับโอเคถ้าอยู่ในสถานะอยู่ในสโมสรอย่างเช่นนะครับทางด้านลิซันโดมาร์ติเนสนะครับก็คือเป็นแมนยูใช่ไหมใส่เสื้อแมนยูแม็กลิสเตอร์ใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วมาถ่ายรูปกันแล้วก็ยิ้มกันแบบเนี้ยถ้าจะดราม่าแบบนั้นผมพอเข้าใจอยู่นะแต่อันนี้นะครับในนามทีมชาตินะครับผมว่าเป็นประเด็นที่ควรแยกออกจากกันเพราะอย่างน้อยๆนะครับพวกเขาต้องเล่นร่วมกันอยู่แล้วและมันเป็นความแบบว่าทีมเวิร์กกันของทีมชาติมันจะมาแตกคอกันก็ใช่เรื่องถูกไหมมันต้องแยกกันนะครับว่าเป็นคนละส่วนแล้วก็ใน Match of the Day นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับตำนานเชลซีอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละครับแล้วก็เขานั้นนะครับได้มาพูดนะครับเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเรื่องความจำเป็นในการเสริมทัพนะครับนักเตะเบอร์ 6 ในฤดูกาลนี้โดยเขาคิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วนะครับกับตัวนักเตะที่ลิเวอร์พูลมีนะครับโดยเขาก็บอกแหละครับว่าลิเวอร์พูลในตอนเนี้ยพยายามจะหากองกลางตัวรับเบอร์ 6 เข้ามาในทีมที่เป็นระดับท็อปแต่แน่นอนว่าถ้าผ่านมา 3 เกมนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อกองกลางตัวรับแล้วเพราะระบบของอาร์เนอร์สลอตนั้นพวกเขามีไรกราเฟนแบกและแม็กอลิสเตอร์ทั้ง2คนเนี่ยเล่นกลางตัวรับ2คนได้อย่างเนียนกริบ ส่วนโซบอสไลนั้นนะครับก็สามารถยืนตำแหน่งที่สูงขึ้นมาพวกเขาทั้ง3คนเล่นกันได้อย่างกลมกล่อมในตอนนี้ผมเชื่อว่าพวกเขานั้นเนี่ยเป็นสมดุลที่ลงตัวมากๆพวกเขานั้นสามารถหมุนเวียนเล่นกันได้ดีนะครับจึงทำให้กุนซืออย่างอาร์เนอร์นั้นก็คงคิดแหละว่าการจะเสริมทัพนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ในตอนนี้พวกเขานั้นกำลังเติบโตขึ้นในฐานะมิดฟิลด์3คนที่ดีของลิเวอร์พูลนะครับก็แลมพาร์ดก็มุมมองของเฮียแกแล้วนะว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่จำเป็นต้องเสริมก็ได้สำหรับกองกลางนะครับเพราะ3คนนี้ก็ถือว่าแน่นปึกแล้วนะครับในการเล่นให้กับสโมสรแล้วก็เมื่อวัน2วันที่ผ่านมานี้นะครับมีรายงานจากฟาบิโอโรมาโน่แหละครับว่านะครับสถานการณ์และการต่อสัญญาของซาร่าในตอนนี้มีทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเชื่อแหละครับว่าจะเหลือเพียงแค่การตัดสินใจในการตกลงค่าเหนื่อยเท่านั้นนะครับซึ่งจะต้องเป็นความพอใจของทั้งนักเตะแล้วก็ทีมด้วยซึ่งในตอนนี้ถามว่านะครับโค้ชอย่างอาร์เนอร์สลอตนั้นนะครับ happy หรือเปล่านะครับในตัวของซาร่าเรียกได้ว่าโคตร happy เลยนะครับเพราะว่าซาร่านั้นเนี่ยเป็นนักเตะที่เขานั้นต้องการเก็บไว้กับสโมสรเป็นนักเตะนะครับที่เขานั้นคิดว่านะครับทำมาได้ด้วยดีตลอดเลยหลังจากที่เขานั้นอยู่กับสโมสรมา 1-2 เดือนหมายถึงอาร์เนอร์สลอตนะและนะครับสถานการณ์ของซาร่าในตอนนี้ก็ชัดเจนเลยว่าเขานั้นเนี่ยต้องการอยู่ลิเวอร์พูลต่อไม่อย่างนั้นนะครับเขาคงไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องสัญญานะครับว่ายื่นมาเถอะนะครับเขานั้นพร้อมพิจารณาซึ่งในตอนนี้นะครับซาร่ามีความสุขในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลส่วนเรื่องตัวเงินนั้นเป็นเรื่องที่บอร์ดบริหารนั้นจะต้องทำนะครับว่าจะยังไงนะครับจะยื่นมาในราคาเท่าไหร่หรือนะครับเป็นราคาที่พอใจในตัวทั้งค่าเหนื่อยแล้วก็ในตัวของสัญญาด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวนะก็เชื่อว่าสัญญาของซาร่านั้นน่ะ1ปีซาร่ายังอาจจะไม่อยากได้นะครับจะเป็น1+1 หรือ2ปีนะครับซึ่งถ้าเป็นสัญญาแบบนั้นจริงๆเชื่อได้ว่าการต่อสัญญาของซาร่านั้นจะคืบหน้าเร็วนะครับแล้วก็ต้องรออีกนะครับภายใน 1-2 เดือนนี้อาจจะมีการประกาศนะครับเกี่ยวกับการต่อสัญญานักเตะที่สำคัญก็เป็นไปได้ก็ทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตข่าวนะครับของลิเวอร์พูลนะครับว่าในช่วงสัปดาห์นะครับหรือว่าวัน2วันที่ผ่านมานี้มีข่าวไหนน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมรับชมนะผมทำคลิปนะครับเจาะลึกกราเฟนแบกไว้แล้วตอนแรกว่าจะลงวันนี้แหละแต่นะครับโอเคมีข่าวลิเวอร์พูลเยอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขอเลื่อนไปนะครับเป็นวันพรุ่งนี้หรืออีก2วันข้างหน้าให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ